ก็สวัสดีนะครับทุกคนที่เข้ามาดูวิดีโอนี้นะครับวิดีโอนี้จะเป็นการ overclock หน้าจอนะครับเพื่อทำให้การเล่นเกมเนี่ยมันลื่นขึ้นนะครับสามารถทำได้กับทุกเกมครับก็เดี๋ยวผมจะเช็คเดี๋ยวสอนวิธีเช็คก่อนนะครับว่าจะเช็คยังไงนะครับว่าหน้าจอของเราเนี่ย monitor เนี่ยมันได้เต็มที่กี่เฮิร์ตซ์นะครับก่อนที่จะไปเซตนะครับขั้นตอนแรกนะครับ ให้ทำการคลิกขวาที่หน้าจอของผมใช้ NVIDIA นะครับคลิกขวาเลือก NVIDIA Control Panel นะครับ กดเข้าไป ค่อยๆนะครับไม่ต้องรีบ นะครับมาถึงหน้าต่างนี้ปุ๊บเนี่ยให้มากด Change Resolution นะครับตัวนี้นะครับ เลื่อนลงมานะครับ มากดที่คำว่า Customize นะครับตรงนี้ นะครับ เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยตรงนี้ของคุณเนี่ยอาจจะยังไม่มีอะไรเลยนะครับอาจจะเป็นหน้าจอว่างๆโล่งเลยให้มากด enable นะครับ resolution not exposed นะครับ by the display นะครับมาติ๊กตัวนี้ก่อนนะครับเสร็จแล้วทำการกด create นะครับ custom resolution ค่อยๆทำไม่ต้องรีบนะครับ พอมาถึงตรงนี้ปุ๊บเนี่ยจอของคุณเป็น 60 Hz นะครับสมมุติเป็น 60 Hz นะครับให้มา test ไอ้เจ้าตัวนี้ก่อนนะครับเพื่อให้รู้ว่า จอของเราเนี่ยมันเต็มที่เนี่ยกี่เฮิร์ตซ์นะครับค่อยๆเพิ่มไปนะครับสมมุติเป็น 60 Hz นะครับผมจะทำการเพิ่มทีละ 5 อันนี้คือ save นะครับเพิ่มทีละ 5 ก่อน เสร็จแล้วนะครับกด test นะครับปั๊บหน้าจอก็จะดับไปนะครับเสร็จแล้วก็จะขึ้นมาเป็นตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วเอ้ยมันได้แล้วแปลว่า 65 เฮิร์ตซ์มันได้นะครับกด no ไป จอก็จะดับไปอีกรอบหนึ่งพอกลับมาปุ๊บเนี่ยเราก็ทำแบบเนี้ยไปเรื่อยๆเรื่อยๆก่อนนะครับจนมันสุดมันได้ 75ไหม นะครับ มันได้ 75 นะครับก็เดี๋ยวจะทำตามขั้นตอนต่อไปนะครับเสร็จแล้วปุ๊บนะครับของ NVIDIA นะครับอันนี้เราได้ค่าแล้วโอเค 75 ชัวร์ ยังไงมันก็ได้นะครับ 75 ปุ๊บ ก็ทำการปิดไปนะครับกด cancel ไป นะครับให้เรานะครับเข้าไปที่ Google นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเว็บนะครับของ ต้นทางที่ว่าผมไปลองมานะครับแล้วก็อ่านเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้นะครับเข้าไปอ่านแล้วก็ไปศึกษาได้นะครับ พอมาถึงปุ๊บนะครับให้เราทำการเข้า Google นะครับพิมพ์ CRU นะครับ Resolution นะครับ RESOLUTION นะครับ กดเข้าไปปุ๊บมาดูตรงนี้นะครับ CRU เนี่ยนะครับ Custom Resolution Utility นะครับกดเข้าไป เสร็จปุ๊บก็จะขึ้นมาแบบนี้ เอ๊ะแล้วมันดาวน์โหลดตรงไหนนะครับตัวดาวน์โหลดอยู่ฝั่งนี้นะครับ ดาวน์โหลดอยู่ตรงนี้นะครับทำการกดคลิกนะครับแล้วดาวน์โหลดโปรแกรม ปุ๊บ อันนี้ผมโหลดเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปโปรแกรมที่2นะครับที่ว่าจะทำให้การเล่นเกมลื่นไหลขึ้นนะครับแล้วก็ช่วยบอกค่า FPS นะครับ เข้า Google อีกรอบหนึ่งนะครับพิมพ์คำว่า Riva Tuner นะครับตัวนี้ แล้วก็มากดที่ Guru 3D นะครับ RTSS นะครับ Riva Tuner ตัวนี้นั่นเอง ผมทิ้งลิงก์ไว้นะครับ ทั้ง 2 โปรแกรมเลยนะครับ กดเข้าไปปึ๊บนะครับ เลื่อนลงมา เสร็จปุ๊บ มันจะอยู่ตรงนี้นะครับ ตัวดาวน์โหลดนะครับ ผมแนะนำว่าให้โหลดเป็นตัวนี้นะครับ ที่เขาบอกว่า recommend นะครับ เราก็กดโหลดมาเลยนะครับผมทำการกดโหลดไว้เรียบร้อยแล้วนะครับโอเคมาดูกันที่ไฟล์นะครับ ที่ว่าเราดาวน์โหลดมาโอเคสองไฟล์นี้นะครับผมเอาไว้ที่หน้าจอครับเพื่อง่ายต่อการเห็นนะครับโอเค มาที่ตัวแรกนะครับ ผมจะแนะนำว่าให้ลงเจ้าตัว Riva Tuner ก่อนนะครับทำการคลิกขวานะครับแตกไฟล์ออกมานะครับ ได้ไฟล์มาแล้วนะครับทำการติดตั้งนะครับก็ไม่ยากนะครับ กดขึ้นมาปุ๊บกด yes ไปนะครับ แล้วก็กดโอเคโอเค ติดตั้งเสร็จนะครับเป็นที่เรียบร้อยนะครับ โปรแกรมบางคนอาจจะยังไม่ขึ้นนะครับ ก็แนะนำว่าให้มากดตรงนี้นะครับ start นะครับ กด expand ออกมานะครับ เลื่อนลงมามันจะอยู่ตรงนี้นะครับ Riva Tuner สำหรับใครที่หาไม่เจอนะครับ หรือไม่มีในช่องตรงนี้นะครับ ก็มากดตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็พิมพ์ไป Riva นะครับ ก็จะขึ้นมาเลยครับพอเสร็จแล้วปุ๊บผมยังไม่ setting ไอตัวโปรแกรมนี้ต่อมานะครับ ให้ทำการคลิกขวาเจ้าตัวไฟล์ CRU นะครับ ตัวโปรแกรม overclock หน้าจอ ขวาเลือก extract นะครับ เลือกเป็นอันล่างสุดนะครับได้โฟลเดอร์มาเลยครับทำการกดดับเบิลคลิกเข้าไปครับปึ๊บมันก็จะมีทั้งหมด4ไฟล์นะครับ ตามที่เห็นเลย กดคำว่า cru.exe นะครับ กด yes นะครับปึ๊บตรงนี้เนี่ยครับ มันก็จะมีอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลยนะครับ แล้วก็เช็คที่ตรงนี้นะครับ หน้าจอของเราเนี่ยนี่คือหน้าจอนะครับ ใครมี 2 หน้าจอก็จะขึ้น 2 หน้าจอนะครับ อันนี้เป็นหน้าจอเดียวนะครับ มันขึ้น 2 ตัวครับ ตรงนี้ active นี่คือใช้อยู่นะการเลือกเรียบร้อย ต่อมานะครับทำการกดคำว่า add นะครับ กดคำว่า add ลงไป เมื่อกี้ที่เราทดสอบนะครับ 75 Hz มันได้ไหม เราได้เท่าไหร่ ใส่ตรงนี้นะครับ ใส่ค่าตรงนี้ครับสำหรับใครที่ได้ 75 Hz นะครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำว่าให้ setting ตามผมนะครับอ๋อ มาดูที่ตัวนี้นะครับ เข้าไปที่ตัว add อะไรใช่ไหมครับ ตรงนี้ ขึ้นหน้าจอ ขึ้นหน้าต่างแบบนี้นะครับ เซตตามผมเลยนะครับ resolution นะครับของหน้าจอเราได้เท่าไหร่นะครับ ก็ใส่ไปแค่นั้นนะครับ ก็ 1920 นะครับ 20 20 นะครับ ตรงนี้เป็น 44 นะครับ บางคนถ้าเกิดว่ามันตั้งตรงเนี้ย 75 นะครับ แล้วมันไม่ได้ 75 เป๊ะแบบผมเนี่ย เพราะว่าตรงนี้เนี่ยมันเป็น 44เดี๋ยวทำให้ดูนะครับ ก็จะเป็น 75.001 เห็นไหมครับ ก็ให้กดเป็น 45 เพิ่มไปนะครับ ต่อมานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น 85 2005 ถ้าขึ้นค่านี้ก็แปลว่าใช่แล้วมาเลือกตรงนี้เป็นบวกนะครับ ต่อมาฝั่งขวานะครับก็ตั้งตามนี้เลยนะครับ1080 3 4 5นะครับตั้งตรงนี้เป็นลบ ครับแล้วก็มาเซตตรงนี้เป็น75นั่นเองเสร็จแล้วทำการกดโอเคไปนะครับอันนี้ผมเซตไว้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็กดโอเคอีกรอบหนึ่งนะครับพอเสร็จปุ๊บเนี่ยให้เราทำการกดตัวนี้นะครับเพื่อทำการรีเซ็ตหน้าจอนะครับให้เจ้าตัว Hertz ที่เรา overclock ไปเนี่ยมันขึ้นเราก็ทำการกด restart ได้เลยนะครับอันนี้ผมจะไม่กดนะครับเพราะว่าผมอัด เจ้าตัวโปรแกรมเนี่ยพอกดปุ๊บแล้วหน้าจอมีปัญหานะครับมันไม่บันทึกหน้าจอให้นั่นเองพอกดปุ๊บนะครับว่าจะขึ้นเป็นรูปเป็นช่องมันก็จะขึ้นเป็นตัวโปรแกรมมันนะครับให้กาออกได้เลยนะครับแปลว่าเรียบร้อยแล้วถ้าจอเราติดพอเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยต่อมานะครับ ให้ทำการคลิกขวาที่หน้าจอ เลือกคำว่า display setting เสร็จแล้วเลื่อนลงมานะครับ เลือกที่คำว่า advanced นะครับ display settings นะครับ เข้าไป เลือกเป็นจอที่ว่าเรา overclock ไปนะครับเสร็จแล้วมาเลือกตรงนี้นะครับ refresh rate เนี่ยนะครับเลือกตรงนี้เป็น 75 ที่เราตั้งนะครับแค่นี้เองนะครับพอเสร็จปุ๊บเนี่ยมันอาจจะมีความรู้สึกแปลกๆหน่อยหน้าจอเนี่ยมันจะมีบางทีเม็ดพิกเซลสีมันเม็ดมันใหญ่หรือ ภาพสว่างขึ้นจอสว่างขึ้นหรือว่าจอมันมืดอันนี้ก็ เป็นเพราะว่าเจ้าตัวเฮิร์ตนะครับไอ้เจ้าตัวนี้มันจะไปเหมือนกับว่าไปอาจจะไปเพิ่มเม็ดพิกเซลมันใหญ่ขึ้นเพื่อทำการให้เฮิร์ตเนี่ยมันมากขึ้นนะครับอันนี้ก็จะเป็นเจ้าตัวโปรแกรมมันนะครับอันนี้ผมก็อาจจะยังไม่ซาบซึ้งพอสักเท่าไหร่ โอเคพอเสร็จแล้วนะครับที่ทำการเปิดเจ้าตัว Riva Tuner ที่เราลงเอาไว้นะครับ เปิดขึ้นมานะครับเซตตามผมเลยนะครับอันนี้ผมตั้งไว้นะครับให้มันเป็น start เวลาเปิดเครื่องนะครับก็ตั้ง on แล้วก็โชว์นะครับเจ้าตัว display สำหรับใครที่ไม่ได้ต้องการก็แล้วแต่นะครับ ก็กดตามนี้เลยนะครับ set low นะครับ stealth mode นะครับกด on ครับตรงนี้เนี่ยนะครับ scan line นะครับตรงนี้ให้ตั้งเป็นลบ45นะครับเสร็จแล้วเลื่อนลงมานะครับ มี display support นะครับ on นะครับตรงนี้ก็เป็น raster 3D นะครับแล้วก็ viewport ครับแต่เลยนะครับพอเซตตามนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับต่อมานะครับไปที่ setup นะครับแล้วก็มาติ๊กตามนี้เลยนะครับ3ช่องนี้แล้วก็มาดูที่ตรงนี้นะครับเลือกเป็นกราฟนะครับ แล้วก็เซตตรงนี้เป็นลบ12ตรงนี้ก็เป็นลบ4เหมือนเดิมครับ ก็เซตตามนี้เลยนะครับ ทำการกดโอเคไปอย่ากากบาทนะครับให้กด ลงนะครับตัวขีดนะครับให้มันพับลงไปครับโอเคเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะทำการทดสอบกับเกม Pubg นะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับในระหว่างที่ผมปิด เจ้าตัวนี้นะครับความลื่นไหลมันเห็นกันอยู่แล้วนะครับ โอเคมาดูกันทำการกดนะครับ Pubg เดี๋ยวผมจะทดสอบให้ดูพอเข้าเกมมาปุ๊บเนี่ยเราก็จะเห็นกราฟเห็นไหมครับด้านบนนะครับสีส้มๆตรงนี้นั่นเองนะครับก็ขึ้นตามที่เห็นเลยนะครับก็จะเป็น75นะครับประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทำการทดสอบโดยการเข้าไปใน Training Mode ให้ดูนะครับ ลื่นไหลระหว่างเปิดกับปิดเนี่ยมันมีผลต่างกันยังไงแล้วก็ข้อเสีย ที่ไม่ได้ล็อกเฟรมแบบที่ผมแนะนำไปนะครับ ความลื่นไหลอาจจะไม่เห็นผลนะครับโอเค เดี๋ยวผมเข้า Training Mode ก็เป็นการเข้ามาเรียบร้อยนะครับ ปึ๊บ ปรับลง หนึ่ง โอเค ดูนะครับ ความลื่นความ อาจจะมีกระตุกบ้างนะครับ เพราะว่าเจ้าตัวโปรแกรมนะครับ ตามนี้เลยนะครับ จะลื่นกว่า มันจะลื่นกว่าจริงๆนะครับ เห็นผลแน่นอนนะครับ จะรู้สึกได้เลยนะครับ ระหว่าง 75 Hz กับ 60 Hz เนี่ย ความรู้สึกต่างเลยนะครับ ความลื่นไหลเห็นนะครับ โอเค อันนี้ก็อยู่ในโหมดที่เรา ให้มัน ล็อกเฟรมเอาไว้นะครับ โดยที่ไม่เปิด VSync นะครับ เดี๋ยวต่อมา เดี๋ยวผมจะทำการ ทดสอบโดยการที่ว่าผมไม่ล็อกเฟรมมัน นะครับ ผมจะตั้งเป็น0ตรงนี้ตั้งเป็น0นะครับ กด enter นะครับ ปึ๊บพับลง เรามาดูเฟรมที่มันทำได้ครับ เฟรมมันเพิ่มขึ้นนะครับ เฟรมมันเพิ่มขึ้นเห็นไหมครับ มันจะมีความกระตุกแบบเวลาหันนะครับ แล้วก็ภาพเนี่ยจะค่อนข้างฉีกกว่านะครับ ผมก็เลยแนะนำว่าให้ไปตั้งตามที่ผมเซตเอาไว้นะครับ ถึงจะเห็นผลครับ บางคนเนี่ยคือจอ 60 Hz นะครับ แล้วไอตัวเฟรมเนี่ยมันได้100กว่า แต่ทำไมมันรู้สึกกระตุกนะครับ ก็ให้เซตตามที่ผมแนะนำไปนะครับ จะดีกว่า ประมาณนี้นะครับ เห็นไหมครับว่าเฟรมเยอะก็จริง แต่มันไม่ค่อยลื่นไหล นะครับ โอเค ก็แนะนำว่าให้ไปเซตตามที่ผมเซตไว้เลยนะครับ โดยการที่ Riva Tuner อีกรอบหนึ่งครับ แล้วก็ตั้งตรงนี้เป็นลบ45 นั่นเองนะครับ นะครับ เห็นผล จะลอง ยิงไป อันนี้ไม่ต้องตกใจนะครับว่าทำไมเฟรมมันถึงร่วงนะครับ เพราะว่าผมใช้เจ้าตัวโปรแกรมอัดหน้าจอนั่นเองนะครับ มันก็เลยมีเฟรมร่วงบ้างนะครับ แล้วก็กระตุกบ้างอันนั้น โอเคนะครับ ก็ ถือว่าโอเคนะครับ ลื่นไหลแน่นอน ประมาณนี้ เสร็จเรียบร้อยนะครับ อันนี้เนี่ยมันเหมาะกับโปรแกรม เหมาะกับเกมไหมนะครับ มันมีผลเสียไหมนะครับ ผมตั้งแต่ใช้มาเนี่ย ผมก็ใช้มาหลายเดือนแล้วนะครับ ในระหว่างที่ใช้มานะครับ ก็ยังไม่เห็นผลเสียอะไร นอกจาก เจ้าเม็ดพิกเซลหรือว่าภาพมันแปลกขึ้นนะครับ ภาพมันอาจจะแปลกๆหน่อย เรื่องเม็ดพิกเซลอาจจะใหญ่ขึ้น สีอาจจะแบบแปลกๆ อะไรประมาณนั้นนะครับ ถ้าเกิดว่าใครที่ซีเรียสเรื่องนี้ผมก็ไม่ค่อยแนะนำว่าจะ มา overclock แบบนี้ก็ได้นะครับ แต่อันนี้สำหรับใครที่เล่นเกมนะครับแล้วต้องการแบบความลื่นไหลนะครับ อันนี้ผมก็แนะนำเลยว่าเซตเกมอะไรเล่นได้บ้างก็ทุกเกมนะครับ เห็นความแตกต่างแน่นอนนะครับ เรื่องเฟรมเรื่อง หลายๆอย่างนะครับ ความลื่นไหลความ smooth เนี่ยเห็นเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเนี่ยขยับนะครับที่หน้าจอนะครับ เมาส์เนี่ยความลื่นไหลเห็นแน่นอน ในส่วนของวิดีโอตัดต่อการตัดต่อวิดีโอก็โอเคนะครับ เรื่องความ smooth นะครับในการ play นะครับพวก playback นะครับใน Premiere Pro หรือว่าอะไรพวกนี้ก็เห็นผลนะครับ แต่เรื่องสีเนี่ย สำหรับใครที่ซีเรียสหน่อยนะครับ อันนี้ก็อาจจะไม่ค่อยดีนะครับ อาจจะไม่ค่อยดี ก็ผมก็ไม่ค่อยแนะนำให้สำหรับใครที่มีจอ 144 Hz 120 Hz 165 Hz นะครับ มาเซต overclock นะครับว่าใช้ประมาณนั้นมันดีอยู่แล้ว อันนี้สำหรับใครที่จอ 60 Hz จอ 60 Hz แล้วต้องการความนั่นเองนะครับ คือเหมือนประมาณว่าเครื่องเนี่ยมันโอเคแล้ว มันดันเฟรมมันอะไรได้เยอะอยู่แล้ว แต่ว่าแค่รู้สึกว่ามันไม่ smooth ครับ อันนี้ก็มาเซตกันได้นะครับ อันนี้เห็นผลแน่นอนสำหรับใครที่เล่นพวก Valorant CounterStrike นะครับ พวกเกม MOBA ก็มีผลนะครับ อย่างเช่น Dota 2 ครับ แล้วก็ Pubg แบบผมเนี่ยก็คือตามที่เห็นเลย อันนี้ผมก็แนะนำไปนะครับ ก็เซตตามนี้นะครับ แล้วลองทดสอบดูนะครับ วิดีโอนี้อาจจะบางอย่างผมอาจจะขาดไปหรือว่าข้อมูลไม่ครบถ้วนอะไรยังไง ก็อันนี้ต้องขออภัยด้วยนะครับ แต่อันนี้เป็นวิธีที่ผมเข้าใจแล้วก็นำมาอธิบายแล้วก็มาสอนให้ลองใช้ดูนะครับ ก็ลองปรับดูนะครับ มีปัญหาอะไรยังไงก็คอมเมนต์ได้เลยนะครับวิดีโอมีเพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมจนถึงตอนนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ